จืด
มาเด้อครับผม ย่างมันฮ้อนใหม่ๆครับ ย่างหมึก
เนี่ย
กับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดสูตรเด็ด
เอาชิมมึงดูบัดนี้
นวลหมึก ก้อย สวัสดีครับอยู่กับช่องเกียรติหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับมื้อนี้ หายไปสองสามมื้อครับพี่น้อง อากาศเปลี่ยนเป็นหวัด มื้อนี้ก็ได้เมนู สิย่าง ปลาหมึกนี่ครับ ยังบ่ได้ไอ้มักดอกครับ แล้วก็สิ ไอ้ก้อยหนวดเนาะ
ก้อยหนวดครับ
ก้อยหนวดครับผมล้างเรียบร้อย รอติดตามครับผม มาปรุงเลยพี่น้อยเนาะ ปรุงกันพี่น้อง มักมักเครื่อง มักเครื่องมักเครื่องเบิ้ลปรุงหรอกครับบ่ผิด มักเครื่องมือใส่แต่ ฝาเขียวครับพี่น้อง ฝาเขียวอย่างเดียวเลย
ได้แล้วแล้วไก่โหด ตัวไปซื้อรถไฟเดี๋ยวเขาแยก
เพราะว่าครับผม เพราะว่า เขาต้องเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อครับ ซ้ำนี่ไม่มีอย่างไรครับ เอามันสีเอาสีสันเลยซื้อเพราะว่าเขาจะเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่ครับพี่น้อง เด้อแซ่บๆกันครับ เอารอเฮ็ดน้ำจิ้มมันนี่พี่น้องเอ้ย ได้หลายครับเนาะ มักตัวสีสันประมาณนี้ครับ ใส่แต่ฝาเขียวอย่างเดียวเพราะเขาเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่ โอเคครับผม นี่ครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดห้องครับ ให้อ้ายเห็นปั้นให้ครับ ง่ายสะดวกสบายครับผมเครื่องปั้นไม่ได้ตำยาก
เบิ่งก่อนแตกบ่ เอาอีก
เปิดไปด้วยเออ
อย่างเลย อันกวน
เออไปย่างเลย
ไปเอาไปย่างเลยผมมักแล้ว ปั้นอีกได้เออ ห่วยบ่แม่นแบตเมิดบ่
เมียนบ่ได้ทราบจักเที่ย
<laughs> แต่เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูมันบ่ได้ดอกบ่บ่ต้องหยาบปานใดดอกบ่ต้องละเอียดหลายดอกเอาหยาบๆพอ
อืม
นี่ครับผมเรียบร้อยแล
ตามจริงน้ำจิ้มซี้ฟู้ดมันต้องละเอียดแหละแต่ว่าเราบ่เฮ็ดละเอียด
ว แม่นประมาณนี้แหละกำลังดีไอ้ นี่แหละละเอียดหลายมันก็เน้นโพด นี่ของดีครับพี่น้อง ง่ายสะดวกสบายครับสมัยนี้ บ่ต้องตำ เดี๋ยวเลยโอ้ ง่ายๆครับ ของติดครัวประจำบ้าน
อ่า ใส่ลงไป
ปลารงกำลังทำน้ำจิ้มครับผมพี่น้อง
พ่อใหญ่ชู
ขายใบเด้อตัวนี้ ใส่หน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บเลยฝรั่งมันพาเว้าเด้
เดี๋ยว
บ่ใส่บ่กิน จัง
เดี๋ยว กันบ่ใส่สิเป็นแป้งๆเลยครับ ขาดอิหยังวะสิว่าอีกละ
เขียง
บักนาวลงไปพี่น้อง อู้ยน้ำลายแตก
มะนาวสิ
ถือกินบักนาวหอมกันอยู่เนาะ
มะนาวสิแพงซ้ำท่องค่ำเลย
เออ จิ้มซีฟู้ดแบบบ้านๆครับผมใส่เครื่องปั้นเอาพี่น้อง
ตัวต้องต้องตามจริงมันต้องเละๆอ่ะเละๆเลย
อืม
แล้วกินทำนี่เหรอเว้ย
เออประมาณนี้แหละ
อืม หรือมักสมอยู่ส่วนซิเมืองบ่เป็นหรอก
เอาละเอาละพอดีแล้วผมว่าเป็น ผักหอมลงไปครับผม
นะบ่มีหยังดอก
ก็กินอยู่ทงยังเสียบตัว
ครับผม
มาเด้อพี่น้องน้ำจิ้มแซ่บๆครับ มาเด้อครับผมพี่น้อยกำลังย่างพี่
อืม
โอ้พี่น้องเลย
แบบมีเงียบพอดี
<laughs>
กำลังหอมเลย
ใส่แต่ซอสฝาเขียวอย่างเดียวเนี่ยนี่ มาเด้อครับพี่น้องย่างมึกย่างมึกมื้อนี้ เลือกเด้อก็ห้องท้ายเด้อครับพี่น้องเลย
เด็กเฮ้ย
โอ้ยสีสัน สีสันเดือเสียบสิเนาะ ไฟอ่อนจังหน่อยไฟแห้งมันสิไหม้โพดครับ โอ้คักคักคัก นี่ครับ มือย่างเฮา แบ่งหน้าที่ไปเฮ็ดครับพี่น้องมื้อนี้
ตั้งหน้าที่
ช่วยกันทำมาหากินครับ
ตั้งหน้าที่ไอ้
โอ้เปียกดู
อ๋อเปียกมือย่างนี่เนี่ย
เอามือยางมา ทำมาแล้วว่าข้าวว่าทัน
<laughs> เออ
เอา
เอาครับเอา ปลาหมึกกันเข้า กรึบอืมตัวทีมงานเฮา ต้องเอากำลังหวานๆพอดีเนาะ
ก็ย่างไปหม้อทานไปด้วยครับ
เออพอดีไฟพอดีเนี่ย นะรอติดตามครับพี่น้องนะ กินจะแซ่บกันเด้อครับ มาเด้อพี่น้องย่างสุกแล้วย่างประมาณนี้แหละ
มาแล้ว
ถ้าย่างโดนมันจะ แข็งโพดหรือจะมันบ่แซ่บครับพี่น้องเอาประมาณนี้แหละครับ ซอยซอยซอยห้องแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เอา ขึ้นเคียงบัดนี่เอาพ่อครัว
ขึ้นเคียงขึ้นเคียง
สิขึ้นเคียงแล้ว คือบ่เอาถังมานั่งมันคอยเนี่ยมเห็นทั้งคนทั้งไอ
บ่นี่ซ้ำนี่ ถนัด แม่นบ่
เออ
เอาถังมานั่งซะละ
เออ
ถังเอาถังเอาถัง
จะได้เห็นทั้งคนทั้งเคียง
มุมกล้องต้องเดิน
โอ้ยว่าออกดีแล้วยัง
ฮะ
มีตัวนี้
แม่นได้มุมกล้องต้องเดินเนี่ย
อืม มามามาพี่น้องเอ้ยย่างมือครับ
จะเกี่ยงเงินได้เอ็นเกี่ยงเงินลูกไว้ยากอีก
ตัดจะในน้อมเลยเอามามาครับ ย่างมึกย่างมึกแซ่บๆ
ลองบ่แซ่บมึงตัวชูรสใส่น้ำจิ้มไปเครื่องหัวพุ่นเนาะ
เออ อันนี้ใส่แต่ซอสหอยเขียวใส่ได้พี่น้องเลย สูตรไปสูตรมันเนาะเพราะว่ามันเราต้องใส่น้ำจิ้มอยู่แล้ว มาครับผม
เขาย่างขายเขาเฮ็ดให้มันเหลืองซื่อ
แม่นเขาสิใส่อันนี้เด้ ใส่ไอ้ไดสีเหลืองไอ้ซอสหอยซอสหยังใส่ลงไป แซ่บพอดีนะ แต่ว่าเรามันบ้านเนาะเราใส่บ้านนี่ครับ
เออ
ใส่บ้านกินบ้านๆเรานี่ล่ะ ไม่มันมาจ้อนี่บัดนี้เรา เบิ่งสีสันนี่พี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดนี้
จืด
มาเด้อครับผม ย่างมันฮ้อนใหม่ๆครับย่างหมึก
เนี่ย
กับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดสูตรเด็ด
เนี่ย
มามามาพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ
มาผมสิลองซิมเด้อบาดนี้
เออ
พี่น้องมันเบิ่งเด้อทำยังไงโต
เอา ตุ้ยเข้าไปบัดนี้
มาเด้อพี่น้อง
สดก่อนค่อยจิ้ม
กับน้ำจิ้ม
คือบ่ มีน้ำคัตตบานเอาน้ำคัตตบานมาแม่ ตามหลังปุ๊บบวบเข้าไปแล้วก็น้ำคัตตบานหรือน้ำคัตตบานก่อนก็
อื
ปุ๊บ
ม
ต้องล้างแอลกอฮอล์ก่อน
อืมอืม
อันนี้บ่
ล้างแอลกอฮอล์ก่อนดิ
อืม
เอาแก้ข้าวกัน
อืม
มันของคู่กัน
ก่อนต้องล้างก่อนวะ
ของคู่กันพี่น้องเอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อครับ
ต้องล้างแอลกอฮอล์ก่อนบ่
นั่นก็หัวกันว่าซั่นั
บ บเออ
จังไงวะ
จังน้อยอืม
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่าซั่นว่าซี่เถอะ
บับเข้าไปแก้ว
อ่า คักมันเนี่ยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ใส่นี่มันบ่มันบ่คักไว้ผมจะขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
งูนัว
บ่นัวมันบ่คักแหม
ระวังเล็บหลุดเด้อ
งูนัวดิ
อื้อหือแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มาครับ เข้ากันดี
เอาบัวไล่สวงตัวนี้เบิ่งแล้วก็ได้ ว่าเป็นบัวไล่เนาะ
โอ้ย ทรงผมผมบอกว่าเนี่ย ผมเพิ่งเลิกงานมาเด้พี่น้อง ทีมงานผมว่าได้บ่ได้เลยว่าตัวผมว่าครับ
นี่ก็เลิกงานมาเนาะก็เลยพอดี
เพิ่งเลิกงานมาแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ไม่กินเฮ็ดพอดีเด้
เดี๋ยวสิไปก้อยปลาหมึกครับจังหน่อย อืมแซ่บเลือด
แข็งดู
ลวกหมึกครับผมลวกหนวงหมึกครับ เครื่องเราใส่สมุนไพรเรียบร้อยครับ ลงไป แต่อย่าบ่ลวกโดนนะครับมันมันจะแข็ง ลวกพอประมาณ อ่าพักไว้ให้มันเย็นครับพี่น้องมาเนี่ย พักไว้เย็นค่อยมาปรุงครับ ข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วคิดไฟเลยข้าวคั่ว
ยังไงเขาคั่ว เออ
ผมวันนี้หาอยู่ ก้อยธรรมดาเด้อครับ ก้อยก้อยเนื้อเขาเนี่ยแหละ ก้อยทั่วไป บ่ได้กินโดนบ่ได้กินจักเทื่อได้ก้อยเฮาทีมงานเฮา น้ำปลา ที่บ้านละนั่น น้ำปลาหน่อยนึง คนก่อนครับพี่น้อง คนคนคน เอ้ใส่บักนาวเลย ไหนถือกี่ก็ครัววะผมบอกพี่ <laughs> จามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เด้อพี่น้องเอ้ยกุกกิ๊กกุกกิ๊ก มันเข้ากัน
เอาเอาลงเอา
วันนี้เจียวบักนาวเนี่ยครับวันนี้ น้ำลงไป
จวด โอ้ยหอมกว่าหัวอีก
น้ำลงไป หอมกลัวเลย <laughs> พูดเรื่องจามทาเดียว นี่ครับบักนาวลงไป มะนาวใส่พร้อม หอมเลยครับ
หอม
ใส่ลงไป ผมว่าจะ ไม่ไหม้กันละกลัวไม่ไหม้ กินออกแห้งครับ นี่ครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เดี๋ยวเด้อพี่น้องมาเด้อครับ นี่ครับก้อยปลาหมึกมาเด้อครับผมเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ก็ผมจามครับว่าวันนี้ ถือบักพริกกับไอ้ข้าวคั่วลงไปครับ
เอาโอเค
นี่ครับผมมาเด้อพี่น้องครับ เสียบๆเหมือนกันครับ ลุย เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ก้อยปลาหมึกครับผม เป็นได้ โอเคเนาะ
อะไรวะ
ได้อยู่พี่น้อยลองชิมดู ลองชิมก้อยปลาหมึกด้วยเป็นไง โอ้ยเบิ่งหมดกำลังเบิ่งหมอลำดูพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาลองชิมก้อยปลาหมึกดูครับ
ขออนุญาตใส่มือแน่ครับ
ขนาดมันเสียบนะ อือหือ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคเนาะได้อยู่เนาะ โอเคครับ
โอเค
นั่นแหละ
รายการอยู่เนาะ มาเด้อพี่น้องครับ ย่างปลาหมึกก้อยปลาหมึกครับผม ข้าวแดงข้าวแดงเข้าหมุนเนี่ย มาเด้อพี่น้องก้อยปลาหมึกครับผม นี่ครับก้อยใหม่ๆสดๆ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย ชิมจังหน่อยหนึง ที่ว่าเห็นดอกคือบ่กินเด้ที่ว่า มาครับผม อืม ก้อยปลาหมึกพี่น้องแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ตามด้วยผัก มาครับมาพี่น้องเอ้ย ก้อยหนวดก้อยหนวด แซ่บดีพี่น้องเอ้ย